สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์พามาเที่ยวที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะคะ ก่อนที่เขาจะปิดปรับปรุงนะคะ ซึ่งเขาจะปิดปรับปรุงวันที่ 31 มกราคม 2566 นะคะ ซึ่งเราก็จะมาดูว่าก่อนที่เขาจะปิดเนี่ยเขามีสินค้าอะไรมาลดราคาบ้าง ก็เลยพาเพื่อนๆมานะคะ ก่อนอื่นนะ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปชมบรรยากาศกันค่ะ อันนี้เราเข้ามาในห้างนะคะ ก็อย่างแรกที่เห็นเลย เขามีจัดเหมือน ซุ้ม เรียกว่าซุ้มแล้วกันนะ มีของขายทั้งในส่วนเสื้อผ้าแล้วก็ของกินนะคะ เดี๋ยวเราพามาดู เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าตรงนี้มีอะไรบ้างเขาบอกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแนวออกกำลังกายนะนี่ เซลล์ลดราคา นี่นะคะ ก็ลองดูนะคะ นี่จะเป็นโซนเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้หมดเลยนะ เอามาเซล พวกชุดว่ายน้ำต่างๆเนี่ยมาเซลหมดเลยของแบรนด์ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ให้ดูรอบๆนะคร่าวๆนะ มีทั้งเหมือนชุดออกกำลังกายด้วยชุดว่ายน้ำอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยสายโยคะสายอะไรลองมาดูได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ยีนนิยมยีนเห็นไหมเขามาเซลล์ นี่นะคะลดสูงสุด 70% นะโอ้โห บางอย่างก็1แถม1เลย ให้ดู ก็เหมาะกับช่วงเทศกาลนะบางคนก็ซื้อของฝากซื้อให้ตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ทุกอย่างนะลดสูงสุดเซลล์ อันนี้เซลล์ 60% ส่วนอันนี้ของอะไรเอ่ย เวนี้เซลล์ 70% เลยอ่ะ ลิน นะคะ ส่วนนี้ร้านแว่นนี่เขาบอกว่า sale up ลดถึง 90% เลยนะ ซึ่งเมื่อกี้มาเนี่ยในส่วน Index เนี่ยปิดไปแล้ว เพราะว่ามันจะมี Index ด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เสื้อผ้า ให้ดู Beverly Hills Polo ของโปโล ก็จะมี4ฟรี1มั่ง มีเซลล์ทั้งเสื้อเชิ้ตรองเท้ากางเกงนะคะ มีหมดเลยกระเป๋าก็มีนะ เซลล์ 50% ถึง 70% เยอะอยู่ โซนนี้ก็มีเสื้อเชิ้ตลองดู เสื้อเชิ้ตเสื้อโปโล ก็มีนะคะ นี่เห็นไหมกระเป๋าก็มีข้างใน แล้วแต่ เสื้อตัวละ100เซนต์เจมก็มี รองเท้าลดราคา กระเป๋า มีขนมด้วยกระเช้าก็ลดราคานะคะ ของ Marks Spencer แล้วแต่ลดมากลดน้อยแต่ลดแน่นอนค่ะ มาก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าเด็กๆนะคะ มีเสื้อหนาวด้วยนะ อันนี้ เขาเห็นอะไรนี่ของบอยเหรอ บอยเซลนี่นะคะ แต่มองแล้วก็น่าจะเป็นผู้หญิงด้วยนะ ให้ดู เนี่ยตัวเล็กเด็กๆ มีตัวเล็กตัวใหญ่ มีหลายไซส์ ลองดูนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย นี่ กางเกงก็มีนะคะ ผ้าใส่สบายนะ นี่เป็นฮู้ดเป็นอะไรไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีหมดเลย นี่แบบเด็กโตหน่อย อย่างอันนี้ก็จะมีเอา point มาแลกได้ มี point แล้วก็มาลดราคาได้นะคะจูส ส่วนใหญ่ก็ sale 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 ทั้งนั้น ส่วนฝั่งตรงข้ามขออนุญาตย้ายมานะคะ ก็จะมีเสื้อหนาวผู้ใหญ่ เสื้อผ้ากางเกงยีน ลดราคากันนะคะ อันนี้ Giordano มีเสื้อยืดเสื้ออะไรนะคะ sale up to 80% นะคะ ส่วนนี้เทวินซื้อ1แถม1ถึงสิ้นเดือนนี้นะ The Body Shop ก็ลด 30% นะคะ บางคนก็จะซื้อเป็นของขวัญของฝากก็ได้ช่วงนี้ อันนี้ไฟนาว ส่วนไฟนาวมีลด 50% ถึง 70% มีเสื้อผ้าหลากหลาย New Classic ลด 60% เลยนะ ส่วนใหญ่เสื้อผ้าแบรนด์ก็เอามาลดราคาหมด
ระวังเปิดกระชาก
นี่ อันนี้ก็ลด 60-70% นะคะ ส่วนใหญ่อ่ะเขาก็ลดราคากันหมดเลย แต่แล้วแต่ว่าแต่ละแบรนด์จะลดเท่าไหร่ อันนี้ก็ลด 70% อันนี้ก็ลดอีก Discount Outlet ก็เซลล์มากระหน่ำเหมือนกันนะคะ อันนี้ลดแล้วสต็อก 80% นี่มาโซนเมื่อกี้ที่เมย์บอกนี่รองเท้านี่ รองเท้าลดราคาเนี่ยรองเท้ากระเป๋า มันก็ อีกเป็นโอกาสเราที่เราได้แบบมาดูของนะ อะไรที่เราชอบแบบนี้ รองเท้าของ Skechers เนี่ยลดราคา 50% เลย นี่ตรงที่เมื่อกี้บอกมีนิยมยีนนอกจากยีนก็จะมีกระเป๋า ต่างๆนะคะ ลดราคาเสื้อผ้า นี่ โปรโมชั่นจากราคาเท่าไหร่เหลือเท่านี้บาท ผ้าใช้ได้นะ ผ้าดีอยู่ใส่สบาย อ๋อโคตรใส่สบายโคตรรักษาสิ่งแวดล้อมโอ้โหเขียนคำนี้เลย ปลอดภัยไม่ผสมพลาสติกด้วย ร้านวีคก็มีลดราคานะคะเผื่อใครสนใจนะ ลองดู แม็กยีน ก็มีลดชิ้นที่1ลดเท่าไหร่ 10% ชิ้นที่2 30% 3ชิ้นขึ้นไปลด 40% เลย เอานี้ นุ่มไหม นุ่มอยู่ใส่เดินเล่นได้ คลิปลิงก็มีลดราคาลินก็มีลดราคาลองเลือกดู เซลล์ถึง 60% 70 60 ไม่หมด ลองดู ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กัน ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆสะดวกเพื่อนๆลองมากันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูในโซน ว่ามีอะไรลดราคาบ้างนะคะในโซนห้างนะ อย่างแรกที่เห็นคือร้านเสื้อผ้า อันนี้มีพี่เขียนว่าเซลล์ เจอร้านคุณดานะคะ เสื้อผ้ามาเซลล์นะ มีเหมือนชุดราตรีชุดออกงานอะไรเงี้ยสวยๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นเหมือนพวกจิวเวลรี่ เขาก็มีลดราคานะ 50% นะคะ ลองดูค่ะ ข้างบนก็จะเป็นเสื้อผ้าเยอะนะคะ อันนี้เจอแล้ว2ร้านก็จะคนละสไตล์กัน ก็มีเอามาลดราคานะคะ ซื้อ5แถม1เซลล์100อะไรเงี้ย หรือตัว300นะคะ ลองดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ลองแวะมาชมได้เลย อันนี้ก็จะมีร้านพวงกุญแจ นี่ของกระจุกกระจิกนะ สวยๆนะคะ อันนี้เขามีมาตั้งบูธข้างบน ก็ลองดูว่าชอบหรือเปล่าเนาะ ของจากไม้น่ารักน่ารักมีหมดกระเป๋าผ้า แล้วก็มีสตูดิโอเซเว่นด้วย แต่ว่าไม่ลดนะ บรรยากาศโดยรวมข้างบนก็มีทั้งแบบเซลล์แล้วก็แบบปกตินะ ก็จะมีหลากหลายร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋า เดินทาง เผื่อบ้านไหนชอบเดินทางหรือมีทริปจะเดินทาง มาเลือกดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเสื้อผ้าอีกเหมือนกัน สวยๆ ดูใส่สบายนะคะ ก็จะมี ข้างบนน่าจะไม่ค่อยได้ลดเยอะ แต่ข้างล่างนี่คือเอามาลดกระหน่ำกันเลยแต่อันนี้มีช็อปวาโก้ ช็อปวาโก้มีลดราคาด้วย ลดราคา 50% 20% แล้วแต่แบบเลย ก็ลองดูนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ บางเจ้าอ่ะเขาก็อาจจะแบบเอาไปจากข้างล่างแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อาจจะอยู่ข้างล่างก็มีนะ แต่ข้างล่างเนี่ยลดเยอะ แต่เมื่อกี้เห็นฝั่งตรงข้ามมีเขียนป้ายแดงๆป้ายเซลล์ เดี๋ยวเราลองวนไปดูกัน ข้างหน้าเราเจอเสื้อผ้าอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเมย์พามาดูนะ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเสื้อผ้าสีขาว เสื้อผู้หญิง ที่มีจัดมาเซลล์นะคะ เสื้อกางเกงมีหมด ลองดู ว่า ราคา100เดียว ไม่แพงเนาะ มันเหมือนเป็น เสื้อผ้าแบบ เสื้อผ้าเกรดส่งออกปะเมย์ก็ไม่รู้นะ สวย มีเสื้อสูทด้วย มีเสื้อผ้าหลากหลายแบบเป็นเดรสก็มี ลองมาดูกันได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยอ่ะ บาจาก็มีลดราคานะคะ หั่นครึ่งราคา 50% อะไรแบบนี้ เด็กๆทุกคน เดี๋ยวพูดเด็กทุกคน สมัยก่อนเด็กๆเราต้องใส่บาจา อันนี้ก็จะเป็นซื้อ5ฟรี1นะคะ อันนี้เจอเซลล์199มี199 99เนี่ยนะคนเลือกเรื่อยๆเลยอ่ะ มีเสื้อผ้าหลากหลายเลยค่ะ มาเลือกมาชมกันได้เลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นมีเสื้อผ้า คลินิกเสริมความงาม แล้วก็แบบของสวยๆงามๆนะคะ จะเป็นโซนด้านชั้น2ละกันนะ ไม่เรียกแบบนี้ละกัน
ปิดเตียวยังขอยืมตังค์เลย
ก็จะมีโซนเสื้อผ้าเด็กด้วย อันนี้เขาก็มีเซลล์นะ เซลล์ 50% ไอ้ที่เขามีเขียนไว้ เสื้อผ้าเด็กน้อย นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีวสันต์ซึ่งวสันต์ก็แล้วแต่ว่าเขาช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นอะไร อันนี้มีซื้อ1แถม1อะไรแบบนี้นะคะ คือข้างล่างจะคึกคักมาก ข้างบนก็เบาๆไม่ค่อยมีอะไร ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรละ เดี๋ยวเมย์จะพาขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งว่ามันจะมีอะไรบ้าง ไปเดี๋ยวตามกันไปนะคะ อันนี้กำลังขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่ง ว่าข้างบนมีรถอะไรอีกบ้าง ค่ะ ข้างบนส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ แต่ก็แอบมีร้านเสื้อผ้าด้วยนะ ตอนนี้ที่เห็นมีนุ้ยผ้าไทยกับ J&J นะคะ ลองดูเพราะว่าก็จะเป็นแบบบรรยากาศแบบเผื่อแบบบางบ้านอยากได้ความเป็นส่วนตัวน่ะ ก็จะมานั่งตามร้านข้างบนได้เลยนะคะ จะมีค่าน้อย ขอชาบู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Black Canyon Coffee ส่วนใหญ่ร้านอาหารอันนี้เขาจะไม่ได้ลดราคาแบบเหมือนโซนข้างล่างนะคะ เขาก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกนะ เป็นตามปกติไป แล้วก็อันนี้เมื่อยนะ นั่งนวดได้ มานวดได้เลยนะคะเพื่อนๆ ตกแต่งซะสวยเลยนะคะ ดูธรรมชาติมากเลยอะ แล้วก็นี่ ตรงโซนนี้เป็นมีร้านเสื้อผ้า อันนี้ก็จะมีลดราคาเหมือนกันนะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ลดที่เห็นเนี่ยจะเป็นเสื้อผ้า นะคะ อันนี้ก็จะมีเสื้อผ้าพวกเอาท์เลทลดราคาอยู่เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูโซนข้างหน้า ก่อนไปดูโซนข้างหน้านี่ จะเป็นพวกตู้หยอดเหรียญต่างๆ ตู้คีบตุ๊กตากาชาปองอะไรพวกนี้ พอเสร็จเมื่อกี้ที่บอกว่า มีโซนข้างหน้าเป็นพวกแบบเสื้อผ้าเอาท์เลท ก็จะมี หลากหลายราคานะคะ แล้วก็มีจัดลดราคาด้วย หลากหลายสไตล์ ทั้ง104 999 อะไรเงี้ย กางเกง เสื้อ ขาสั้น ขายาว แบบออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็มี อันนี้เมย์จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ เผื่อว่าท่านใดสนใจนะคะ ลองดูเห็นไหมเสื้อผ้าแบบแนวสุภาพก็มี หรือว่าเป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตอะไรเงี้ย แบบช่วงนี้อากาศหนาวบางคนก็แบบเอาแค่ เขาเรียกเสื้อกั๊กแค่นั้นพอ อะไรอย่างเงี้ย เสื้อหนาวก็มี buy one free one ด้วย ซื้อ1แถม1 อะไรอย่างเงี้ย มีหมดเลย มีหลากหลายลองมาดูว่าใช่สไตล์แล้วเราชอบหรือเปล่า มาขึ้นมาดูได้เลยค่ะ อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ เผื่อแบบเห็นแบบ เอ้ย ถูกตาต้องตาต้องใจก็แวะมาช็อปได้เลยนะคะ ข้างบนสุดนะคะ เห็นไหม มีโซนนี้ก็จะเป็นโซนกางเกงและมีทั้งขาสั้นขายาว นะคะ เห็นไหม เขามีขาสั้นและ เผื่อใครเลือกช็อปได้เลย จะสั้นจะยาวหรือซื้อฝากซื้ออะไรซื้อได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะหมดสุดร้านแล้ว แต่นี้กว้างนะ พื้นที่ใหญ่อยู่เหมือนกันร้านนี้ ถ้าเผื่อมีเวลาว่างนะ ลองมาดูนะคะ เพราะว่าห้างเขาจะเปิดสุดท้ายถึงวันที่ 31 มกรา เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ เขาเรียกว่า ห้างเนี่ยเวลาเขาทำทีเขาจะอยู่นาน 20-30 ปี แล้วเขาก็จะรีโนเวทใหม่ แต่เนี่ยคือน่าจะครบกำหนดแล้ว เขาก็เริ่มทำหลายๆร้านเหมือนกัน แล้วก็ส่วนโซนอาหารหลายๆร้านน่ะ เขาอ่ะจะเหมือนไปเปิดฝั่งอินเด็กเก่าตรงโซน อีกด้านหนึ่งนะคะ ลองดู นี่อันนี้น้องหมีน่ารักไหม หน้ายิ้มแบบน่ารักใสๆจังเลย นะคะ เผื่อน้องๆหนูๆมาถ่ายรูปได้นะ พาคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาได้เลยนะคะ เนี่ยชอบจังเลยอ่ะ หน้าแบบเด็กๆอ่ะ แล้วก็พอเสร็จเจอเสื้อผ้าเพิ่มอีก เห็นไหม เหมือนเขากระจายเสื้อผ้าทุกชั้นเลยนะ คะ แล้วก็อันนี้เมย์ก็จะเก็บบรรยากาศรอบๆให้นะคะ ว่าของชั้น ไม่เรียกชั้น3แล้วกันนะ ว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ภาพบรรยากาศตรงข้างล่างที่ลานลดราคานะคะ ส่วนของโรงหนังก็ยังเปิดทำการให้ปกติอยู่นะคะ ตรงโซนด้านหน้า B&B Home นะคะ มันก็จะมีของกินด้วยนะ หมูทอดลูกชิ้นอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าเขาอ่ะมีเซลล์อะไรกันบ้าง มาเป็นเต็นท์เลยนะ นี่ อันนี้เราเข้าจากด้านหลังแล้วกันนะ มันก็จะมีชั้น อย่างแรกเห็นเลย พวกชั้น มีพวกจัดระเบียบ มีพวกนี้ พวกชั้นพวกนี้นะคะ ลดราคา ตู้ต่างๆลิ้นชักก็จะบอกราคานะว่าอะไรเท่าไหร่บ้าง กระติกน้ำหม้อมี นี่ สีชมพูถูกใจกันไหม นี่นะคะ มีกล่องของใช้ด้วยอ่ะ เนี่ยกล่องจัดระเบียบถังขยะ อันนี้ตู้ลิ้นชัก3ชั้น ปกติ 899 นะ ถ้าตอนนี้ซื้อ1แถม1เลย นี่ กล่องพวกล็อกแอนด์ล็อกนี่ พวกตะแกรงซ้อน พวกนี้ก็ลดราคา มันเป็นเซตนี่ แบบนี้เลยทั้งแพ็ค ก็จะมีพวกเนี่ยกล่องเก็บข้าวสาร ก็มี 5 กิโลกรัมกล่องอาหารเหลี่ยมอะไรพวกนี้มีหมดเลยอะ นอกจากนั้นก็จะมีโซนพวกเหมือน ชุดเครื่องนอน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ก่อนที่จะปิดนะคะ แต่หลายร้านก็บอกว่าถ้าปิดแล้วเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่โซนตรงอาคารอินเด็กซ์เก่าชั้นหนึ่งกันนะคะ หลายๆร้านอาหารเห็นเขามีติดป้ายไว้เพื่อนๆลองมาดูกัน1 กุมภาพันธ์นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากเพื่อนเพื่อนกดถูกใจกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ มาให้เมย์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และเป็นของขวัญปีใหม่ให้เมย์ด้วย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ